สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสินค้าสั่งทำอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตู้แช่หมูกระทะ ตู้แช่อาหารสดก็ได้ครับ แช่เนื้อแช่ชิ้นส่วนไก่ อาหารทะเล กุ้งหอยปูปลาได้หมดครับ ตัวนี้ก็เป็นงานสั่งทำครับของร้านหมูกระทะ ลูกค้านั้นอยู่อำเภอแม่ริมนะครับ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่เลยครับ ยาวด้วยครับทำความเย็นโดยคอมเพรสเซอร์นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวล่าสุดเลยครับที่ลูกค้าสั่งทำนะครับ ตัวนี้ก็นี่ครับถาดลูกค้าก็จะเป็นตรงนี้ครับ ถาดเป็นของลูกค้าเองครับ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณสามสิบหก สามสิบหกถาดครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับโอเค ตัวนี้ก็จะเป็นคานแข็งแรงครับ รับน้ำหนักได้เยอะด้วยครับ ไม่ต้องห่วงครับ ตรงนี้ก็จะมีเสานะฮะ เสาค้ำยันให้ครับ อันนี้ความเย็นก็ได้ครับฉ่ำเลยครับตอนนี้เป็นเพลทความเย็นทั้งด้านครับ ตัวนี้ก็ขนาด เก้าสิบสอง เซนครับ ยาว สองเมตรเก้าสิบ สูงจากพื้นขึ้นมาประมาณ แปดสิบ เซนครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เพิ่งติดตั้งคอมเพรสเซอร์เสร็จวันนี้ครับ <laughs> ทั้งวันเลยครับ ตัวใหญ่ทำยากนิดนึงครับ ที่เหลือก็ขัดเก็บงานครับ รอขัดเก็บงานทำความเรียบร้อยก็พร้อมนำส่ง สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สินค้าเป็นงานสั่งทำนะครับ ไม่มีสต็อกครับ สั่งทำตามที่ต้องการได้ครับ ต้องการกี่ถาดกี่หลุม ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ เอาตามพื้นที่ที่เราเรามีนะฮะตามงบประมาณครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับ ส่งให้ลูกค้าดูนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ